Saying is, there's no explaining it. You brought back the butterflies. You brought back the butterflies.
โอเคก็สามสิบกันด้วยนะครับผมผมเป็นผมแบนนี่ครับนะครับในเกมของ Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน STCSurvival ซีซั่นที่1นั่นเองครับผม ใน EP ที่2กันแล้วนั่นเองนะครับ EP แล้วก็เป็น live stream ไปเนาะก็เสียงตอบรับดีมากเลยขอบคุณครับขอบคุณตีก่อน โอ้โห โอเคทุกคนจะอาจเห็นแบบสล็อตผมเปลี่ยนไปนะแต่ผมไปทำ shader pack ใหม่ใครอยากได้ก็คอมเมนต์ มาได้ครับเดี๋ยวผมแจกนะ คอมเมนต์ไม่ด้วยเอากี่ไลค์ไม่รู้อะให้มัน เยอะๆหน่อยก็ได้กันเนาะผมไม่กล้าขออะ <laughs> กลัว แบบนะกลัวแบบไม่มีคนให้นะแต่แบบแม่กลัวแบบไม่มีคนกดนะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็กดไลค์กันมาหน่อยแล้วกันเนาะว่าแล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากได้นี่นะแต่ผมจะแจก เลยนะโอเค ในสำหรับวันนี้ก็จะมาทัวร์ก่อนนะครับว่าผมทำอะไรไปบ้างตอน stream ที่ใครที่ยังไม่ดู stream ก็มาเดี๋ยวผมพา ทัวร์แล้วก็แล้วก็มีอย่างว่าผมไปได้ของดีมากลับมาด้วย ตรงนี้เป็นวัวยังไม่เคลียร์เลยนะมันอาจเสียงดังนิดนึงนะ โอเค ออกมาจากบริเวณจาก live stream ต่อจาก live stream แล้ว ต่อจาก live stream เนี่ยผมได้ทำบริเวณตรงนี้ไปนี่เป็นสวน เล็กๆคือตรงนี้นี่ ตั้งแต่ตรงนู้นยันตรงนู้นนะแป๊บนะเกียร์ตั้งแต่ตรงเวณตรงนู้นถึงตรงนู้นนั่นเองนะ เนี่ยก็ทำประมาณชั่วโมงกว่าแล้วชั่วโมงแบบนะ ชั่วโมงได้ผมได้ของดีมาด้วยนะวันนี้คือณวันที่อัดเนี่ยคือเขาไปตีมังกรผมไปผมไม่รู้ผมจะโดนอะไรนี่มังกรแล้วผมก็ไปเจอนี่มาด้วย ปีอีไลท่าแล้วก็ไปตี Wither มาเมื่อวานตอนกลางคืนประมาณตีถึงตีสองนะ ซึ่งแม่งดึกชิบหายเลย นัดตีนี่แล้วก็ได้มาแล้วนี่สตาร์ แล้วก็ได้ปีกมาด้วยแล้วก็มี shulker box ด้วยนะที่ยังไม่ได้ใส่ของอะไรเลย ซึ่งไม่รู้จะเก็บไปใส่อะไรเหมือนกันเนี่ยเพราะว่า ในเซิร์ฟเนี่ยมันจะมีร้านขายของนี่ใช่ไหม ส่วนร้านค้าเดี๋ยวเราจะไปทำไม่พัดหน้าก็ตอน stream นะ โอเคนี่ร้านขายของผมเตรียมอุปกรณ์ในการขายไปแล้วนี่ครับผมหาแบบ หาของขายนี่ครับที่ของที่ผมไปหามาจากน้องเบต้าน้องเบต้าก็ให้มาเช่นเดียวกันนั่นเองนะ นี่ครับเป็น ชุดเกราะพวกนี้ใครอยากได้แบบ เอาชุดเกราะไปใส่ก็ราคาก็โอ้มันมีดาบดีแล้วเนี่ยดาบเนี้ยเช่นดาบนี้แล้วก็ pickaxe อันนี้คือของเหลือจากอันเก่าผมก็ไม่ใช้แล้วก็เอามาขายเลยแล้วกันเนาะ มีดาบเหล็กไอ้พวกนี้ด้วยนะ เดี๋ยวก็ไปหาเพิ่มแน่นอนผมไปหาเพิ่มมาเติมร้านแน่นอน แล้วก็น่าจะมีเท่านี้แหละตรงนู้น ตรงผมจะทำเป็นแบบอะไรอะแบบสถานี แบบที่นั่งชิลแบบเป็นร้านอาหารตรงนู้นนะแบบร้านอาหารจอมปลอมนะ คือแบบเป็นแบบที่นั่งเล่นแบบชมวิวชมเมืองของผมอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งผมก็ทำไปแล้วส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งแหละ ซึ่งยังไม่ทำต่อจะกลับมาทำตอนไลฟ์เนี่ยก็คือทำกำแพงตรงนี้นะ ทำกำแพงตรงฝั่งนู้นที่ยังทำไม่เสร็จซึ่งไม้ไม่พอแล้วก็ปูพื้นเป็น stone brick แล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวหลังคาก็น่าจะเปลี่ยน ส่วนกระจกก็จะเป็น โอ้ยสะอึกแป๊บนึงโอ้ย ส่วนกระจกก็จะหาพลาสติกตรงนี้อีกเนาะ วันนี้ได้มาเยอะอยู่นะวันนี้ได้แบบ โอ้ my god เวทปีกใช้อ่ะ ใช้อ่ะแบบนะเดี๋ยวจะให้ดูตอนที่ไปหากันแน่นอนน่าจะหนักคลิปอยู่นะ น่าจะท้ายคลิปเลยแหละ เดี๋ยว นะบ๊ายบาย ก็มีปีกนะสบายขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องมานั่งเดินอะไรก็ไหวแล้ว โอเคจบละโอเคเรามาถึง เป้าหมายอันปลอดภัยนะโอเค คือสิ่งที่มาทำในวันนี้ก็คือจะมีตรง ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวทำตอน stream แล้วเพราะแม่งมันนานเหลือเกินกูไม่น่าตอนทำคลิปเสร็จแน่ๆ แต่อีตรงเนี้ยเดี๋ยวขอพิมพ์ก่อน ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็โอ้ วินนอนนะปีกระพัง ปีกจะซ่อมเลย เนี่ยใช้เยอะคือมันจะไม่มีของดีมาใส่เลย ปีกอันเนี้ยไอ้ตรงบริเวณนี้ผมก็ได้มาทำในหลังใหม่ แล้วก็จะทำเป็นห้องเก็บของให้ห้องเก็บของห้องปรุงยาเนาะณบริเวณสักมุมนึงอ่ะก็จะเป็นส่วนหนึ่งก็จะเป็นห้องเก็บของส่วนหนึ่งก็จะเป็นห้องอะไรแบบนี้นะ ส่วนประตูตรงนี้ผมก็น่าจะปรับเปลี่ยนอยู่แหละน่าจะไม่ให้มันเป็นแบบนี้ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็จะถางต้นไม้ออกให้หมดเลยนะ เนี่ยตรงพื้นตรงนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยนะเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนให้มันจะเรียบดูสวยๆเอาทรายมาถมอะไรเงี้ยเป็นทะเล ละมั้งไม่รู้เลย ตรงนู้นก็จะถางออกนะต้นไม้สองต้นนู้นกูก็จะถางออกเพื่อมันดูไม่ดีเลย โอเคนั้นเราไปเตรียมของที่จะมาทำบริเวณด้านหลังผมกันเลยกันดีกว่านะ อีกแป๊บนึงโอเคก็กลับมาแล้วนะ คือบ้านกูแทบจะไม่มีอะไรหาเลยมันได้มาแค่หินกับอันนี้นะเดี๋ยวเรามา ดูผมนะเก็บนี่ก่อนแป๊บนึงไม่ใช่ ไม่ได้ใช้เนาะเราเก็บไว้ก่อน ประมาณนี้เดี๋ยวลองดีไซน์กันก่อนดีกว่าเดี๋ยวดีไซน์ตรงส่วนขอบก่อนเนาะ ก็จะบริเวณไปเรื่อยๆ เก็บปีกแบบ แม่งหาย ไม้ยุ่งไปหมดเลย โอเค เก็บปีกแป๊บนึง โอเคเก็บปีกเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะมา โชว์ด้วยนี่กันก่อนยังทำเป็นเสานะ ไม่ใช่ โอเคก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเรามา ทำความเร็วกับสปีดช่องเราเลยไป ลุยโอเค ไทม์แลปไป
Get your hands up. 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 Get your hands, get your hands, get your hands, get your hands. We go, here we go. Here we go. We go. We go, go. We go, we go. We go, go. Get your hands up. We go, go. Get your hands up. We go, we go. Get your hands up. We go, go. Get your hands up. We go. Get your hands up. We go, go. Get your hands up. We go, we go. Get your hands, we go, hands up. We go, hands up.
Hands up. Get your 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 hands up. I came to get this party. Here we go. Here we go. We go. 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 We go. We go. We go. Get your hands up. We go. Go. Get your hands up. Here we
Go, we go. Get your hands up, we go. Go, get your hands, hands up. We go. Get your hands up, we go. Go, hands, hands up, we go, we go. Get your hands up, we go. Hands up, we go. Hands up.
เฮ้ย เมื่อกี้แม่งของไม่พอด้วย <laughs> ก็ได้นะ ก็นี่ห้องเก็บของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ส่วนตรงกลางก็จะทำเป็นห้องที่ enchant ของด้วยกันเนาะ ไปขุดขนกันแป๊บ เนี่ยจะได้เคลียร์ตรงนี้ส่วนแกะตรงนี้ก็จะ ยังไงกับมันเนี่ย ไม่ว่ากันแล้วกัน เนี่ยขวานมันไม่มีคิวทัศน์ นั่งขุดกันไป เดี๋ยวตัดตอนนี้เสร็จแล้วดีกว่า แป๊บหนึ่ง กลับมาแล้ว โอเค ได้เวลาวางโต๊ะสมุด ตรงไหนกลางห้องวะ ตรงนี้มันกลางประตูลงมาตรงนี้กัน ตรงนี้ก็จะกลางน่าจะเป็นกลางห้อง ตรงนี้แล้วกันเนาะ มา2บล็อก 1 2วางตรงนี้ ตรงนี้ 1 2 3ใช่วางผิด กูวางผิดอีกแล้ว วางผิด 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 ออก ออก เอาละ โอเค ครบแล้ว ไหนเช็คสิ อ๋อ มันติดไป มีของไหมวะ มีของเฮียอีชาน นี่มีพอดีเลย แอคเลมอนธรรมดา โอเค เวล30 ของก็ดีจริง โอเค ตรงนี้ก็จะทำเป็นห้องสมุด เอ้ย ไม่ใช่ห้องสมุด ที่ทำ โต๊ะเอ็นวิวมี ขยะฮะ ขยะฮะ บอกเลย ขยะ ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราทำห้องอะไรต่อ โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ คลิปมันอาจดูสั้นๆ แบบ ได้จะความนิดนึงนะ อุเบตาออกมาเลย แต่มันก็ทำให้ผมแบบ ได้แบบขยันมากขึ้นหลับมั้ง ช่องตรงนี้เดี๋ยวหาอะไรมาใส่ที่หลังเอาก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูคลิป ที่ไปสู้กับมังกรกันเลยดีกว่า ไปครับ แล้วก็ เดี๋ยว โอเค งั้นผมขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อีครับ โดยคุณผมดีผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันใน EP ถัดไปนั่นเอง STCSurvival ซีซั่นที่1กันเองครับผม แล้วเจอกัน ไปดูคลิปก็ได้ ไป ไป ไปสิบอกให้ไปไม่ไป ไป
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะตอนนี้แบบพี่เบต้าแล้วก็แก๊ง STC ทั้งหมด ในเซิร์ฟแล้วครับผม มาเอาละอุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย
ใจเย็นใจเย็น
ตาย โอเคครับผมซึ่งในวันนี้เราจะไปทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเซิร์ฟเวอร์เราซึ่งรวมตัวกันเกือบครบทุกคนนะใครที่ไม่ได้อยู่ก็ไม่เป็นไรนะโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
อย่าตีอย่าตี
แป๊บนึงหัวหน้าทัพไม่เท่เลยแป๊บนึงหัวหน้าทัพไม่เท่เลยแป๊บนึงโอเคมา
โอ้โห สะกิดหน่อยฮะสะกิดหน่อยฮะ
ไม่โอเคไปพวกเรา
เอาแตก
เฮ้ยเราด่านมาชุ่ม
ไว้เหลือแต่ศพ
วันนี้มังกรไม่ได้ตีอะไร
ผมไม่ได้ตีกันนะตีกันเองนั่นแหละ
ว่าตีกันเอง
ไปยังไปยัง
ไอ้บอสมาเอาของอ่ะ
ทางนี้คือทางไหนพี่
แป๊บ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 มาเดี๋ยวรอบอสก่อนรอบอสก่อน มาแล้วมาแล้วเนี่ยบอสมาแล้ว
บวก
โอเคไปไปพวกเราไปกันเลยไป
ไปไปไป
ไปทางไหน ทางไหน ประตูก็คับแคบ ประตูคับแคบเหลือเกิน
ไป
มีให้เข้าก็อย่าบ่นฮะมีให้เข้าก็อย่าบ่น
ก่อนอย่ารีบ
เฮ้ยอย่าตีดิ
ไปไป
มามา
ไปไปไป
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอกันก่อนรอก่อน
กันว่า
ประตูแตกพอดี
มามามาครบยังครบยัง
ประตูได้ตายกับมังกร
ครบยัง
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบเดี๋ยว
โอเคโอเคมามา
เอามาเข้าประตูทำไมเนี่ย
มาไปเลยไปเลยฟิล์มน้ำฟิล์มน้ำไป
นี่ใครเนี่ย
มีคนหลงอ้าว พี่พีมาประตู
อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนรอก่อน
มัวแต่นั่งเล่นไม้
ทุกคนฮะ
เดี๋ยวฝั่งนู้นรอก่อนฝั่งนู้นรอก่อนรอไอ้แก่พีก่อน
ทุกคนยืนนิ่งยืน
สลาภาพอะเดินช้าเหลือเกิน
เรือมีแค่ลำเดียว
ไปด้วยเสือกไปไม่ได้เวน
ไปก็ได้ว่ายน้ำ
มันลงมาพี่มันลงด้านล่างมันเอาลงมาไม่ได้
ไหนไปทางไหนอ่ะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ซ้อนท้ายฮะผมซ้อนท้ายฮะ
ดูนะดูนะดูนะ
เรือล่มเรือล่ม
ไหนวะพี่พี
เอาใหม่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 วางใหม่
อยู่ด้านล่างเนี่ยด้านล่าง
อยู่ไหนอ่ะนี่ทุกคนเอารองเท้าเราดีกว่า
ด้านหลังด้านหลังเนี่ยด้านหลัง
กูขึ้นไม่ได้
ไปไป
ไม่เดี๋ยวให้พี่ต้าเดี๋ยวให้พี่ต้านำอ่ะพี่ต้ารองเท้าน้ำแข็งอ่ะให้พี่ต้าเป็นคนเต้นเดี๋ยว
ทุกคนเขาอยู่ไหนกันมาทุกคน
พี่ตีน้ำด้วยพี่
ด้านหลังพี่พี่
อย่าเพิ่ง
มาครบยังอ่ะ
เรดี้โก
ยังเดี๋ยวรอไอ้แก่พี่ก่อน
เกือบตกเฮียบอส
พี่พีหลงทาง
หลังหักแล้ว แก่
บอสใจเย็นบอส
อยู่ไหนแล้ววะ
เฮ้ยกูตกไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้อใครตีวะเฮ้ย
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ขึ้นมาดิพี่
ลุงเร็ว
โอ้โห
เขาช้าเขาช้าเขาลุงเนี่ย
แก่จริง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป
เอาไม้เท้าไหมเอาไม้เท้าไหม
บูลลี่ ไอ้บูลลี่เออ
บูลลี่ลุง
บูลลี่เกิน
ลุงร้องไห้
พี่ต้าเป็นพี่ต้าพี่ก็พูดเชื่อผมไหมเป็นพี่ต้าพี่ก็พูด
พี่เปิดสื่อก่อนพี่เปิดสื่อก่อนผมหมอพี่พี
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยิน
ฟ้องพี่น้ำหวานนะฟ้องพี่น้ำหวานนะ
เปิดสื่อกับผมหมอเปิดสื่อกับผมหมอผมเอานะ
ไอพูดกันไปเฮ้ยพูดกันไป
ยังน่านะ
ไอพีก็
แล้วมาแล้วทุกคน
ไม่ใช่นี่นะ
พวกเรานั้นมาชุมนุม
เลิกร้องได้แล้ว มาแล้วมาแล้วจ้า
จริงเลย
ไป
ไปเลยพวกเราแม่ง
ไปไปไป
เอาแม่งเลย เอาแม่งเลย
ไป
เอาแม่งเลยไปไป
ตรงไปพี่ตรงไปไปบ้าน
ไปเลยไปตรงท่าเรือไม่ได้ขึ้นไม่ได้เฮ้ยใครมา
เดี๋ยวฟ้องพี่น้ำหวานนะ
ฟ้องนะ
มาเราส่งพวกท่านมาถึงแล้ว
ไปพวกเราเดินต่อ
ฟังพี่น้ำหวานฟังพี่น้ำหวาน
ใครคิดเหมือนพี่ว่าก่อนที่จะมาตีอ่ะรู้สึกคนอ่ะมันวับวับปะ
มีคนยิง
มันวับ
ยิงเหรอ
เออคนมันวับนะแต่ตอนนี้ไม่วับเลย
เฮ้ยใครมันก่อกวนใครมันก่อกวนเดี๋ยวฟ้องแฟนแม่งเลย
ทุกคนวิ่งไปเลย ใครมีเข็มทิศก็วิ่งไปเลยนำไปเลยคนมีเข็มทิศ
โอเคโอเคพี่มีเข็มทิศ
มา
ใคร
ยิง
ใครมันยิง
พี่ยิงไอ้พวกธนูไฟกระทืบแม่งเลย
วันจะดีแม่งไม่ว่าหรอ
ไม่รู้แล้วไปก่อนแล้วเว้ย
ไม่โดนทุกทีไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหมอ่ะ
โอ้ยใครตีกู
พี่บีใคร
เฮ้ยพี่พีเฮ้ยพี่พีพี่พีเฮ้ยเหลี่ยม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 
ว่าเราฆ่าพี่พีก่อนไหม
เออกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
มันต้องตีแล้ว
แม่งโคตรเหลี่ยมเลย
วิวเฉยเอง
อยู่เฉยๆโอ้โหยิงดูขนาดนี้หาว่าเฉย
อยู่ไม่เฉยมากกว่า
เหลืองด้วย
เฮ้ยใครยิงธนูโอ้โหแฟนทอมมัน100 ตัวเลย
เฮ้ยใครสร้าง
ไหนไหนไหน
เนี่ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย
อันนี้ไอ้ฟิล์มอันนี้ของไอ้ฟิล์มมัน
อ๋อเหรอ
วิ่งอ้อมฮะวิ่งอ้อมฮะวิ่งอ้อมฮะ
คิปเปอร์อ้อมมาด้วยอ่ะ
เกียร์วิ่งมาราธอนได้ไงวะ
ไอพีกันเข้าไปอยู่ ไปไหนครับ
เลย
โอ้ยใครต่อยกูเฮ้ย
ตามมาแล้ว
เฮ้ยใครคิดเหมือนพี่บ้างไม่น่ารับพี่พีมาเลยเมื่อกี้
ปล่อยลงใน
คนเหลี่ยมอ่ะที่รู้ใส่อ่ะดี
ก็จบละ
เออเหลี่ยมเกิน
ฟ้องพี่น้ำหวานนะ
เหมือนหมู่บ้านบางระจันจะไปตีมังกรเลยอะ
แล้วแม่งแต่ละคนเองชงเอ็นช้าแม่งแสบตาชิบหาย
เฮ้ยคุณโดนตี
ทางให้ส่งทาง
มาถึงทีมังกรนี่หลับตาเลย
ไปไหนกันแล้ววะ
ไม่
เออแต่ปลา
ไปนะเรารอร้าน
พี่ทิ้งไปเลยปล่อยพี่ทิ้งไปเลยพี่เหลี่ยมอ่ะ
กับดักกับดัก
ไม่
ธรรมชาตินะ
กับดักกับดัก
ซีซั่นที่แล้วมังกรบินไล่ฆ่าแล้วซีซั่นนี้มังกรบินหนีอะ
พร้อมแล้ว
เลย
เฮ้ยเดี๋ยวมี
วางผิด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพลาดพลาดพลาดอุ้ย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 
เข้าไปยังเบียดกันแล้ว
ไปเลย
เอาเว้ยเขาใส่กันแล้วอ่ะเฮ้ย
เอามันบัก
อยู่ไหนเนี่ย
เอามันค้าง
ค้างค้าง
ค้าง
เข้ากันเยอะ
ค้างเลยค้างเลย
map ไม่โหลดฮะ map ไม่โหลด
ไฮ
หัวโยกเลย
map ไม่โหลด map
ตัวพี่หมดเลย
map โหลดไม่ทันแล้วอะ
มังกรย้ายโลกหนีแล้ว
เรียบร้อย
มันย้ายโลกแล้ว
กล่องก็ได้
เรียบร้อยฮะ
ขา
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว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 
มันต้องใช้
เบียดกัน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 
เบียดกัน
มันแน่นอก
กัน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมังกรขึ้นมาทุกคน
นี่ทุกคนไม่มีสมองกันเลยเราเอาไอ้นี่มา
ขึ้นไปขึ้นไป
กูจะขึ้น
พี่เบ
ไอ้กู
เฮ้ยใครมันยิงว่าเร็วจัง
พี่เช็คหน่อยพี่เบ
ได้ได้ได้มาที่พี่มาที่พี่
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ในเมื่อทุกคนพร้อมกันแล้ว เราจะมาลุยกันเลย
พี่อยู่ไหน
โอเคพี่ได้ละขอบคุณครับ
โอเคโอเคโอเค
จริงไหมเหมือนก็ไม่มีหน้าที่อะไรเลยเดี๋ยวพี่ไปขุดตรงมาจะไม่
โอ้ยกูแตก
เลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยตามมาตามมา
มังกรงงยิงใครไม่ถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บขี้ฟันเก็บขี้ฟัน
ใคร
เก็บขี้ฟัน
ใครแตกเนี่ย
แตก
เอ้ามีคนตายเหรอ
ผมไม่มีน้ำอ่ะ
โอ้แหลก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 โอ้
ใครจะเอาน้ำมาตรงนี้นะใครมาเอาน้ำใครจะเอาน้ำมาเอานะ
ตบกูอยู่ไหนวะ
กด F3B ฮะ
ไอ้เหี้ยมังกรมันตีแต่กูไว้ซัดลุยดอก
โย่
เอ้ยใครกด explosion วะเฮ้ย
ยังว่า
เอาเฟ
เอาไอ้บอส
แตกพี่แตก
อะไร
ไอ้แก่นี่
มังกรไม่โคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย
มังกรอยู่ไหนอะ
มังกร
มังกรมีตัวเดียวพูดว่าเยอะได้ไง
ใช่ไม่ใช่ Enderman นี่ไอ้เหี้ย
อะไรคือมังกรไม่โคตรเยอะ
มังกรโคตรเยอะ
เลยเลย
ไหนยัง
เฮ้ยลีกลีกลีก explosion explosion
explosion ระวัง explosion ระวังระวังระวัง
ตายแล้วมั้งน่ะ
ไอ้ไม่ขอไอ้ไม่ขอ
เอาเลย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 
เอาเลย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 
explosion บลูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่อยากตายเฮ้ย
ระวังเตียงครับระวังเตียงระวังเตียง
มันไปไหนแล้วมันไปไหนนะ
แป๊บนึง
เอาจริงกูตายเพราะ Enderman ไอ้ Enderman นี่แหละแม่ง
ลงมาลงมา
โหนมาแล้วเอา
ผม power V ฮะ ผมใช้ power V ยิงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีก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 เอา explosion อีกอีกเอา explosion
คือ
ตาย
นี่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 เนี่ยด้านหลังด้านหลังอีก
แป๊บนะ
พี่เอามาเผื่อ
ไอ้มันยังยิงเสาไม่หมดเลยนี่
ยังยิงเสาไปหมดเลยเสาหนึ่งตรงนู้น
ยังไม่ได้แตะมังกรเลยแป๊บนึง
เดี๋ยวเสาไหนเสานู้นเสาบนนู้นเลยใครว่าได้ไปเลยใครว่าได้ไปเลย
มาฆ่ากูไว้ไอ้เหี้ย
โอเค
ไม่เดี๋ยวขึ้นไปให้เดี๋ยวขึ้นไปให้เดี๋ยวขึ้นไปให้
บอสพี่ว่าเราไปยืนดูกันดีกว่า
นะพี่เสานั้นแตกแล้ว
แต่แล้วนะแต่แล้วนะโอเค
ไปยืนดูกันดีกว่านะ
เป็นหนุกว่าหนุกว่า
จะลงมาแล้ว
สวยงาม
พี่บ้านระวังพี่บ้าน
หนีไปมังกร
เดี๋ยวพี่อยู่ฝั่งไหน
เห็นว่าลมหายใจมังกร
สงสารว่ะ
น้องรอ
โอ้ใครอยู่
แวววาว
ใครอยู่ระวัง explosion นะ
ไอ้เหี้ยกูจะระวังไอ้ Enderman นี่แหละไอ้เหี้ยตามเฉยเลยอย่างเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
จิบช้าสักหน่อยไหม
หน้าที่เก็บขี้ฟันให้เป็นหน้าที่ของพี่เอง
เตรียมร้านเตรียมร้าน
เตรียม explosion
มังกรมันดิ้นรนหามันดิ้นรนขอชีวิตแล้วอย่าเพิ่ง
มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
มันดิ้นมันดิ้น
ขอตีสักหน่อย
explosion กู
เย้ย
โอ้
ไอ้เหมือนได้
เหมือนได้
เออแค่
เร็ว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 
เร็วเร็วเฮ้ย
เร็วเร็ว
เอาไหนวะ
เอาเวล
โดนเข้ามาเลย
หมดแล้วเหรอ
เอาเวลอะ
อะไรวะ
ไข่มังกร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 
ยังไม่ได้ลิ้มรสเลย
เอาไข่มังกรก็ไม่มีวัด
เอาของมังกรไม่มี
อยู่นี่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 อีกเก็บไปเลยอีกเก็บมาเก็บมาเก็บมา
แล้วไหนเวลอะแล้วไหนเวลอะ
เก็บยังไงเอาท็อตวางข้างล่างท็อตวาง
ไม่ได้ลิ้มรสเลยอ่ะไม่ได้ลิ้มรสเลย
วางยังวางยัง
เวลอะอะไรวะ
โอ้ยโอ้ย
ไอจีไอจี
โอ้ย
เอาท็อตวางข้างล่างเลยฮะ
เดี๋ยว Enderman นะ
ท็อตผมบอกว่า
เดี๋ยวพี่พีต้องวางท็อตพี่พีเอาท็อตมาเอาท็อตมาเอาท็อตมาเดี๋ยวพี่
เฮ้ยอย่านัวเนียกันงง
โยนท็อตมาโยนท็อตมาใครก็ได้โยนท็อตมาหน่อย
ภารกิจสำเร็จ
กูกลับโลก
วางน้ำก็ได้ไม่ใช่หรอ
เอาท็อตดีกว่าเอาท็อตดีกว่า
ต่อไหมผจญภัย
ยังแม่ง Enderman เยอะ
โอเค
เฮ้ยขอ
มาทุกคนรวมตัวจับไข่ฮะ
เจ๊ขอสัมภาษณ์หน่อย
มาเร็วทุกคนจับไข่จับไข่แล้วไข่ไปโยนอะไรมาเนี่ย
สัมภาษณ์ไข่หน่อย
เก็บไว้ตัวที่สองดีกว่า
มาทุกคนเรียงแถวกันจับไข่
ขอจับเบต้า
เรียงแถวกันจับไข่
ขอจับเบต้าหน่อยเบต้า
ให้เหมือนกันให้เหมือน
ผมไม่เอา
ขยะเยอะชิบหายเลยแป๊บนึง
เดี๋ยวผม
มาแถวเลยมาเอาจับไข่จับไข่
แซงคิวแซงคิวโอ้ไข่
อุ่นเล็กอุ่นเล็ก
โยนไปจับไข่จับไข่
เพิ่งไปตัดผม
เอ้า
โยน
เดี๋ยว
เฮ้ยอุ่นว่ะอุ่นว่ะไข่เบต้า
ยังไม่ได้จับเลย
พี่ตายังไม่ได้จับเลยอยู่ๆข้ามไปเฉยเลย
ไข่โคตรดำอะ
พี่ฮะ ผมแอบไปซิตี้ดีกว่า
ไปเลยไปเลยใครจะไปเอซิตี้ไปเลย
โอเคไปต้าจบคลิปดิ
ไปไปไปน้องบอมไปน้องบอมไปน้องบอมไป
งั้นเธอเลยสัก
โยนมาโยนมา
เอาแล้วจับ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 แล้ว
เอามา
ยังไม่ได้จับเลยยังไม่ได้จับเลย
ใครยังไม่จับอ่ะพี่ตี
พี่
แค่เพียงสัมผัส
พี่พี่
โอเคเอามาพี่เอามาโอเค
ไปไปเลยไปเลยไปเลยน้องบอมไปเลยน้องบอมไปเลยไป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 
เอา Ender Pearl ก่อนพี่เอา Ender Pearl
ผมมีแล้วผมมีหนึ่งลูกผมมีหนึ่งลูกผมมีหนึ่งลูกไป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 
ผมจะไปด้วยทำไงอ่ะ
ก็เอา Ender Pearl เอา Ender Pearl ใส่
ไม่มีอ่ะ
ใคร Enderman ใคร Enderman
เรามาแล้ว
มาแล้วไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่กับใครเนี่ย
เฮ้ย
ตั้งบล็อก
ไอ้โดมมาก่อนอีกอะ
ฮะไอ้ดมไม่พอมังกรตายดมวิ่งมาเลยอะ
เอาไม่สัมผัสหน่อยอะ
ไม่เดี๋ยวรอตีเดือนได้สอง
อ้าวเซตบอสแตก
เอ้าเนี่ยเรามันอ่อนแอ
อยู่ไหนอะอยู่ทางไหนอะ
มาละมาละ
เนี่ยเจอศพเซตบอสละ
อ้าวประตูอยู่ไหนอะ
ต้นนี้ไปด้วย
ไอ้ฟิล์มอย่าตามมา มัน
เราพี่ไปทางของพี่ดีกว่า
ตาม
ไหนเข้าไงอ่ะพี่
คลิปจบแล้วใช่ไหมเออคลิปผมมาปิดคลิปสองรอบก็ไม่รู้ว่าจะจบแบบไหนนะเลยมาปิดคลิปอีกรอบนึงแล้วกันเนาะโอเคเป็นไงบ้างกับการตีมังกรแบบสุดกาวเหลือเกินไปตีมังกรแบบสุดกาวเหลือเกินนะโอเคก็แค่นี้แหละมาบอกแค่นี้ว่ามาจบคลิปอีกรอบนึงแล้วกันเนาะว่าดูคลิปจบแล้วมันดูแปลกๆอะโอเคงั้นก็โอเคจบคลิปได้กันบายรอบอีกไปแหละไปจริงๆอันนี้ไปจริงๆแล้วบ๊ายบายไปเจอกันครับผม
And you'll fly, fly, Phoenix fly. It's time for a new empire. Go bury your demons and tear down the ceiling.